โอ้โหเก่งเลย
แม่ผ้าโพ กระดกกระดก
จังไดบัน
นู่นวะ ขนก็ขนขึ้นไปด้วยไหมเอาตรงตรงนั้นนะ
คน
สองสี่
ไม่ถึงยังไง
รู้ไหมอ่ะคน
เอาของขึ้นรถลูก ขึ้นมาเลย
กินข้าวยัง
ไอ้ผมไม่ทำอะไรโน่นเลยก็จะอยู่ข้างบนนู่น
ไอ้หามบอกว่า
หัวกินเลย
กวนในหัวจะลงมาจะได้กินข้าวอีกรอบแล้วเนาะ
เดี๋ยวนั่นนั่นหัว ในหัวต้นปาล์มอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงมา
เดี๋ยวค่อยลงมา
เอาของขึ้นก่อน
ได้หัวกินข้าวแล้วบ่
ไอ้จอวะ เดี๋ยวกินพร้อมแก้วก็บนเนอะ
กินแล้วตี
กินด้วยหมด
อันนี้กำลังขนของจะไปปลูกปาล์มกันนะคะ
แก้วยังแก้ว
เตรียมอุปกรณ์ข้าวน้ำ
นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
ขึ้นไปบนยอดเขา
ฮะ
กินเขาอีกแล้ว
โอ้โอ้เก็บของเร็วลุก อย่านั่งยิงอยู่ไอ้นก
หัวหนูจัดการ
อ่ะเขา นั่นนี่นั่น
ปล่อยลงนะคุณ ไอ้สักทีดีดีดีอะไร
เอา หนุ่ยเบี้ยวดังไทยละเอาไว้
มามามา
เตรียมไหมคะ เตรียมโปแก้วด้วยสิ เอาขึ้นไว้
เขาขึ้นแล้วมั้งเอาไหม
นี่จิกอยู่มือต่อยก็โดน เฮ้ย
เออเอาเบิด
ใครใครดันนี่ออกเนี่ย
บอกได้แหละ เอาเบิดอยู่บ่ในหัว
ไม่หมดมั้งครับ
เพราะว่าทำน้ำในหัวก็พอแล้วมั้ง
เออน่าจะไม่หมดอันนี้ไว้นี่ อันนี้เป็นเป็นร้อยแล้วเนี่ย เออตะกร้าตะกร้าแตก ตะกร้าแตก ร้อนร้อน ตะกร้าแตก หนุ่ยหนุ่ยเออนั่นมันตังอะไรนี่
ตะกร้าแตกตะกร้าแตกว่าเพราะว่าก็มาพัดไทยบาทนี่
เออน่าลืมว่าไทย
โอ้
ขยับข้างล่างขยับข้างล่างมันยังไม่รู้เลยเนี่ย
เก้านั่นก่อนละห้องเลย
เริ่มเริ่มอีก เขาไปเขาไปตูแล้วเนี่ย
เก้าเก้าหนาเก้าล่าง เก้าหนาเก้าล่าง
อ่า เออ
โยบหน้าโยบล่าง
เออ เนี่ยว่าต้องบอก
เก้าหนาเก้าล่างเก้าหนาเก้า
ก้าวหน้าก้าวหลังไม่รู้เลย
อันนี้แหละใช่
เขาบอกบางทีคืบหนึ่งคืบหนึ่ง คืบเลยนะ
อะไร ล้างคนหนังตายล้างคนนู้น
ไปไปเตรียมตัวขึ้นรถ กุญแจถอดเลย ลิงไปสิ ป่า ขึ้นยอดเขาแล้วบัดนี้น้องเอ้ย นี่คือสองลิตร โลแล้วมั้ง ลงมาทาง สอง อันกว่า เอาไปหมดเลยไปหมดแล้ว เออกับเป็นสี่แล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้วแล้ว ถึงแล้วมันรุด ยังไม่รุด ปัดดีลงหันไปนั่งก้นมันเลยเนาะ เอออย่าลืมนะแต่ของเอาแล้ว เดี๋ยวมันเลย ในหัวในหัวตัวจริงของเขาเรื่องหนาดำน้ำมือว่ะ อืมมันจะเป็นตาเป็นผิวๆเนาะ มันมันปลอม นี่จ้าโอ้ไม่ใช่จ้า บเกินบเกินเที่ยงกับผมไปแล้วนี่นะเนาะ แต่กำลังไปยักมันบอกนะ
เราแถวเนี้ย
เขาน่ะเห็นเขาน่ะเราบ่เก็บเขา
พักเลยนะ
พูดได้เฮา
เออ ไปพูดแม่นเฮากันเลย
เอาจะคนสาม
ไหลมาไหลมาสามคนบุว่าเฮาก็สามคน
พอไหมหนันในหัว พอไหมคะ พอไหม
พอมึงอย่าทำนี่โอ้ย
หนูหนูจะไปหนูจะไปกับนั่นเลย
เอาไม่ใช่เว้ย โอ้ย
ไปเดี๋ยวไปนะไปนะ เดี๋ยววันมามีแค่
เอาใส่ถังน้ำแข็งไว้เด้
นางนอน
ไปไปลงหลุมบัดนี้ ยามตัดกันพอแล้วพี่น้องเอ้ย พูน กิ่งลงข้างล่างพู ไปเก็บเอาอยู่ข้างล่างอย่างเดียว
แล้วก็สรรหา ของหมู่เรามีแต่ป่า เพิ่นเลยอยากปลูกต้นป่า ยอดเอา
เอาเอาคุดนะ คุดดีไหม คุดไปเรื่องมันเนี่ยคุด เฮ้ยบักแผนกตอกรักเขานะ
เฮ้ยสิตอกดอก ไปโลด
ไปย่างย่างซะ
ต้นน้ำ
เปิดเปิดเปิดกล้อง
นี่นี่ ต้นหนึ่งเนาะ
อ่าไปปังคุดอีกคุดอีก
ก็ยังสูงอยู่ครับบอก
ไปแล้วอยากไกลหน่อยจังน้อย ต้นต้นได้หลักไกลก็จะทายเอา
ตัวนี้มาใส่แล้วตัวมีรัก
อีกต้นหนึ่ง
พอดีแล้วเนาะ
ยังไปนกกูจะถ่ายให้
เอ้ยวิวงามถ่ายมาแน่
ก็ต้องคีนตัวนี้ออก ชบลงหรือไปทางไหนครับบอก
พอแล้ว
คือเอียงไง
มันเงามันนะ